พระคำคือชีวิต
สวัสดีครับรายการพระคัมภีร์ทางอากาศจะเสนอโดยผู้ประกาศข่าวประเสริฐเรามาถึงคำสั่งเกี่ยวกับการชำระค่าย เริ่มตั้งแต่บทที่ห้าถึงบทที่แปดครับ เมื่อถึงตอนนี้เกี่ยวกับการชำระค่ายต้องยอมรับนะครับเหตุผลสำหรับการชำระก็คือว่า พวกอิสราเอลนะครับหรือเรากำลังรับใช้องค์พระผู้บริสุทธิ์อยู่ มลทินเรื่องจากโรคภัยและความตายบทที่ห้าข้อหนึ่งถึงสี่ พระเจ้าตรัสกับโมเสสว่าจงบัญชาคนอิสราเอลให้สั่งบรรดาคนโรคเรื้อนและทุกคนที่มีสิ่งไหลออก และทุกคนที่มีมลทินเพราะการถูกซากศพให้ไปนอกค่าย เจ้าจงสั่งทั้งผู้ชายและผู้หญิงให้ไปนอกค่ายเพื่อมิให้เขากระทำในค่ายของเขาซึ่งเราสถิตอยู่ท่ามกลางนั้นเป็นมลทิน และคนอิสราเอลก็กระทำตามและสั่งคนเหล่านั้นให้ไปนอกค่าย พระเจ้าตรัสสั่งโมเสสไว้ประการใดคนอิสราเอลก็กระทำตามอย่างนั้นพวกอิสราเอลต้องให้คนที่เป็นโรคเรื้อนออกไปจากค่ายฟังดูแล้วดูโหดร้ายนะสำหรับเรานะครับ แต่สำหรับอิสราเอลสถานการณ์ตอนนั้นมีเหตุผลที่เจาะจงมากเป็นการป้องกันการติดเชื้อและแพร่กระจายของโรค เราพบว่าค่ายต้องไม่มีมลทินเพราะพระเจ้าสถิตอยู่ในค่ายใครที่ถูกแยกออกไปอยู่นอกค่ายครับพวกแรกคือคนโรคเรื้อน เราเห็นในหนังสือเลวีนิติว่าโรคเรื้อนเป็นบาปอย่างหนึ่ง สิ่งใดที่ไหลออกมาจากร่างกายหมายถึงเนื้อหนังธรรมชาติที่ยังไม่ได้รับการเปลี่ยนแปลงของมนุษย์ ความบาปของเนื้อหนังก็ต้องถูกจัดการเราต้องยอมรับว่าถ้าเราดำเนินชีวิตไปกับองค์พระผู้เป็นเจ้านะครับ ถ้าเราจะมีสามัคคีธรรมกับพระองค์ต้องมีการชำระชีวิตของเราให้สะอาดในพระธรรมเฮบรูบทที่สิบสองข้อยี่สิบเก้าบอกว่าเพราะว่าพระเจ้าของเรานั้นทรงเป็นเพลิงที่เผาผลาญ คือพระเจ้าผู้เป็นที่เกรงกลัวในสภาของบรรดาผู้บริสุทธิ์ใหญ่ยิ่งและน่าเกรงขามเหนือกว่าสิ่งทั้งสิ้นที่อยู่รอบพระองค์ จากสดุดีบทที่แปดสิบเก้าข้อเจ็ด ปัจจุบันปัญหาความยากลำบากความเจ็บไข้ได้ป่วยและเรื่องทุกข์ใจมากมายเกิดขึ้นกับคริสตชนนะครับ เพราะว่าไม่ได้จัดการกับความผิดบาปในชีวิตของพวกเขาในอิสราเอลนะครับบางคนต้องถูกขับไปอยู่นอกค่าย เมื่อศึกษาพระธรรมโยชูวาเราเห็นนะครับอิสราเอลไม่สามารถชนะในการศึกที่เมืองอายเพราะว่า อาคารได้ทำบาปและปกปิดไว้ครับสิ่งเหล่านี้ต้องถูกนำออกมาเปิดเผยและจัดการก่อนที่จะมีชัยชนะ เชื่อว่าจะมีการฟื้นฟูด้านจิตวิญญาณนะในสมัยนี้ เป็นการฟื้นฟูนะครับถ้านักเทศน์ผู้นำคริสเตียนครูสอนพระคัมภีร์ ผู้นำเพลงและนักร้องได้จัดการกับความบาปในชีวิตของพวกเขา ความบาปของเนื้อหนังเนี่ยเป็นเหมือนโรคเรื้อนฝ่ายจิตวิญญาณ พระเจ้าไม่อวยพรกับจนกว่าบาปนั้นจะถูกจัดการ การชดใช้คืนข้อห้าถึงข้อเจ็ดพระเจ้าตรัสกับโมเสสว่าจงกล่าวแก่คนอิสราเอลว่าผู้ชายก็ดีหรือผู้หญิงก็ดีกระทำบาปอย่างที่มนุษย์กระทำคือประพฤติฝ่าฝืนต่อพระเจ้าและผู้นั้นได้ผิดแล้วก็ให้ผู้นั้นสารภาพความผิดที่เขาได้กระทำและเขาคืนสิ่งที่ผิดซึ่งเขาได้มานั้นเต็มตามเดิมทั้งเพิ่มอีกหนึ่งในห้าส่วนให้แก่เจ้าของเดิมผู้ที่เขาได้กระทำผิดต่อนั้นนี่คือสิ่งที่ ซักเคียส เสนอตัวทำในพระธรรมลูกาบทที่สิบเก้าข้อแปดนะครับ ฝ่ายซักเคียสยืนทูลองค์พระผู้เป็นเจ้าว่าดูเถิดพระเจ้าข้าทรัพย์สิ่งของของข้าพระองค์ข้าพระองค์จะยอมให้คนอนาถากึ่งหนึ่งและถ้าข้าพระองค์ได้ฉ้อโกงของผู้ใดข้าพระองค์ยอมคืนให้เขาสี่เท่า เขาทำมากกว่าที่บัญญัติโมเสสกำหนดเอาไว้ เราเห็นในข้อนี้นะครับข้อข้อเจ็ด ต้องมีการชดใช้คืน ดังนั้นการกลับใจเนี่ยเป็นมากกว่าคำพูดว่าเสียใจความสัมพันธ์ระหว่างพระเจ้ากับใครนะครับไม่สามารถดีขึ้นนะจนกว่าความสัมพันธ์ของเขากับคนอื่นได้จัดการให้เรียบร้อยนะครับในพระธรรมสองโครินธ์บทที่เจ็ดข้อสิบเพราะว่าความเสียใจอย่างที่ชอบพระทัยพระเจ้าย่อมกระทำให้กลับใจใหม่ซึ่งนำไปถึงความรอดและไม่เป็นที่น่าเสียใจ แต่ความเสียใจอย่างโลกนั้นย่อมนำไปถึงความตาย หลายคนก็คิดว่าการกลับใจ คือการร้องไห้ สักหน่อยฮะแล้วก็ จากไปด้วยความชื่นชมยินดี อันนี้จริงแล้วมากกว่านั้นนะครับต้องมีการแก้ไขต้องมีการเปลี่ยนแปลงซึ่งเป็นการกระทำ โดยการคืนดีและชดใช้ในสิ่งที่เราได้ทำร้ายเขานะครับหรือนำ สิ่งที่ไม่ใช่ของเรามาเป็นของเรานะต้องคืนแล้วก็ชดใช้ให้ เราต้องสารภาพความผิดความบาปต่อองค์พระผู้เป็นเจ้านะครับนี่คือเรื่องถูกต้องแต่ระลึก ถึง คำสอนของพระเยซูด้วยนะครับในพระธรรมมัทธิวบทที่ห้าข้อยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ เหตุฉะนั้นถ้าท่านนำเครื่องบูชามาถึงแท่นบูชาแล้วระลึกขึ้นได้ว่าพี่น้องมีเหตุขัดเคืองข้อหนึ่งข้อใดกับท่านจงวางเครื่องบูชาไว้ที่หน้าแท่นบูชากลับไปคืนดีกับพี่น้องผู้นั้นเสียก่อนแล้วจึงค่อยมาถวายเครื่องบูชาของท่าน โลกมีความคิดว่า เราร้องไห้เสียใจและยอมรับผิดแล้วทุกสิ่งก็จะดีขึ้นเอง ครับในพระคัมภีร์เรียกการกระทำแบบนี้ว่าการเสียใจอย่างโลกนะ การเสียใจแบบนี้ไม่เกิดประโยชน์ครับ และมีคนจำนวนมากที่เป็นอย่างนั้น พวกเขาร้องไห้นะกลับใจแต่ไม่ได้ละทิ้งความบาปไม่ได้มาหาพระเจ้า ไม่มีการคืนดีชดใช้ต่อผู้ที่เขาได้ทำผิดด้วย เพราะเหตุนี้ครับจึงไม่มีความก้าวหน้าในชีวิตคริสเตียนของพวกเขาเครื่องบูชาเรื่องความหึงหวง ข้อสิบเอ็ดถึงสิบเก้าบอกว่าและพระเจ้าตรัสกับโมเสสว่าจงกล่าวแก่คนอิสราเอลว่าถ้าภรรยาของผู้ชายคนใดหลงประพฤตินอกใจสามีมีชายอื่นมานอนร่วมกับนางพ้นตาสามีของนางแม้นางได้กระทำตัวให้เป็นมลทินแล้วแต่ไม่มีใครรู้เห็นและยังไม่มีพยานเพราะจะไม่ได้คาที่ จิตหึงหวงก็มาสิงสามีเขาจึงหึงหวงภรรยาผู้กระทำผิดหรือจิตหึงหวงมาถึงสามีเขาจึงหึงหวงภรรยาของเขาแม้ว่าภรรยาไม่ได้กระทำความผิด ก็ให้ชายผู้นั้นพาภรรยาของตนไปหาปุโรหิตนำเครื่องบูชาสำหรับภรรยาไป มีแป้งบาลีหนึ่งในสิบเอฟา อย่าให้เขาเทน้ำมันหรือใส่กำยานในแป้งนั้นเพราะเป็นธัญบูชาเรื่องความหึงหวงเป็นธัญบูชาแห่งความระลึก ฟื้นให้ระลึกถึงความผิด อ่านต่อไปอีกไม่ไม่กี่ข้อและเห็นว่ามีคำถามบางอย่างเกี่ยวกับ ภรรยานะต้องมีการทดสอบนะครับข้อ สิบแปด สิบเก้า และปุโรหิตจะให้นางเข้าเฝ้าพระเจ้าและแก้มวยผมของนางออกและส่งธัญบูชาแห่งความรำลึกให้นางถือไว้อาจเป็นธัญบูชาแห่งความหึงหวง และปุโรหิตจะถือน้ำแห่งความขมขื่นที่นำการแช่งสาปนั้นไว้เอง และปุโรหิตจะให้นางสาบานตัวว่าถ้าไม่มีชายใดมานอนกับเจ้าหรือเจ้าไม่หันเหไปกระทำมลทินเมื่อเจ้ายังอยู่ในอำนาจของสามีก็ให้เจ้าพ้นเสียจากน้ำแห่งความขมขื่นที่นำการ สาปแช่งนี้ ข้อหลังนี้บอกให้เราทราบนะครับ ผู้หญิงคนนั้นต้องดื่มน้ำแห่งความขมขื่นถ้าทำให้เธอท้องโตและขาลีบนะเธอต้องถูกสาปนะท่ามกลางประชาชน ถ้าเธอไม่เป็นมลทินครับแต่ว่าบริสุทธิ์ แล้วเธอก็จะพ้นผิด การทดสอบนี้ครับต้องมีผลจากจิตใจอย่างมากต่อคนนั้นถ้า เธอได้ทำผิดคำถามนะครับทำไมผู้ชายไม่ต้องถูกทดสอบแบบเดียวกันนี้ ไม่ได้สอนมาตรฐานสองอย่างนะหรือว่า double standard นะครับ ในกรณีนี้ครับสามีสงสัยภรรยานอกใจ แล้วสามีทำผิดได้ไหมครับได้แน่นอนนะก็คนเหมือนกันนะครับเราได้อ่านในพระธรรมเลวีนิติและจะเห็นใน พระธรรมเฉลยธรรมบัญญัตินะครับก็มีอีก เมื่อชายหรือหญิงถูกจับได้เพราะว่าความผิดทางเพศ ทั้งคู่ต้องถูกหินขว้างตายอันนี้ครับไม่มี สองมาตรฐานในพระคัมภีร์ แล้วทำไมผู้หญิงเท่านั้นที่ถูกทดสอบ เพราะว่านี่เป็นภาพของพระคริสต์และคริสตจักรไม่มีข้อสงสัยในพระองค์แต่มีข้อสงสัยในคริสตจักร นี่เป็นเครื่องบูชาเรื่องความหึงหวง คำถามว่าพระเจ้าหึงหวงไหมครับแน่นอนพระองค์ตรัสว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้หวงแหน หลายครั้งพระองค์ตรัสว่าเราเป็นพระเจ้าผู้เราเป็นพระเจ้าของเจ้าผู้ทรงหวงแหน แต่ไม่ได้หวงแหนเหมือนกับคนที่เขาหึงหวงกันนะครับพระเจ้ารักเราและพระองค์หวงแหนเราพระองค์ต้องการให้เรารักพระองค์ตอบ ไม่ต้องการให้เราให้เวลาและความรักแก่สิ่งอื่นใดในโลกนะครับ ในการทดสอบเรื่องความหึงหวง ที่ผมได้อ่านมานี้ครับถ้าภรรยาไม่ผิด เธอก็พ้นผิด ที่จริงนะครับนี่เป็นกฎหมายกฎหมายนี้ป้องกันเธอจากสามีที่หึงหวงด้วยนะครับมันช่วยเธอได้อย่างดี เป็นการป้องกันถ้ามองอีกมุมหนึ่ง แสดงว่า พระวจนะของพระเจ้านี่บอกชัดเจนมากเกี่ยวกับคำปฏิญาณในการแต่งงานครับ สมัยนี้ผู้คนดูเหมือนจะไม่จริงจังกับคำปฏิญาณในพิธีแต่งงาน เพราะว่าแต่งแล้วก็เลิกกันง่ายนะครับ แต่พระเจ้าต้องการให้เรามีความรับผิดชอบ ปัญหามากมายในโลกนี้เริ่มขึ้นที่บ้านนะครับ เกิดจากผู้ที่ไม่จริงจังกับคำปฏิญาณในพิธีมงคลสมรส พระเจ้าไม่สามารถอวยพรนะครับครอบครัวสังคม หรือประเทศที่มีปัญหาเช่นนี้ได้ บทที่หก หัวเรื่องหลักคำสัตย์ปฏิญาณคำสัตย์ปฏิญาณของพวกนาสีพระพรจากตรีเอกานุภาพ บทนี้ก็เป็นบทที่น่าทึ่งมากครับ คือคำปฏิญาณของพวกนาสี นี่เป็นคำปฏิญาณที่สมัครใจ คือคนอิสราเอลใครก็ตามนะครับที่ จะเป็นพวกนาสีได้ถ้าเขาต้องการเขาสามารถทำสัตย์ปฏิญาณเป็นระยะเวลาหนึ่งหรือว่าตลอดชีวิตก็ได้พระเจ้าไม่ได้สั่งให้เขาทำนะครับอันนี้มาจากความสมัครใจทั้งสิ้น แต่ถ้าประชากรของพระเจ้าคนไหนต้องการจะใกล้ชิดกับพระองค์มากยิ่งขึ้นเขาก็ทำสิ่งที่เขาสามารถทำได้ คำสัตย์ปฏิญาณของพวกนาสี ข้อหนึ่งถึงข้อสาม พระเจ้าตรัสกับโมเสสว่าจงกล่าวแก่คนอิสราเอลว่าเมื่อผู้ชายก็ดีผู้หญิงก็ดีกระทำสัตย์ปฏิญาณเป็นพิเศษคือปฏิญาณเป็นนาสีปลีกตัวออกถวายแด่พระเจ้าก็ให้ผู้นั้นปลีกตัวออกจากเหล้าองุ่นและสุราเขาต้องไม่ดื่มน้ำส้มที่ได้จากเหล้าองุ่นหรือสุราไม่ดื่มน้ำองุ่นหรือรับประทานองุ่นแม้ว่าสดหรือแห้ง เมื่อคนคนหนึ่งทำสัตย์ปฏิญาณเป็นนาสีก็มีของห้ามสามเรื่องนะครับคือหนึ่งต้องไม่ดื่มน้ำองุ่นหรือสุรา สิ่งใดที่ทำจากองุ่นเนี่ยเป็นสิ่งต้องห้ามสำหรับเขา อันนี้ไม่เกี่ยวอะไรกับคำถามว่ามันถูกหรือผิดนะฮะที่ดื่มเหล้าองุ่น มาตรฐานของคริสเตียนไม่ใช่เรื่องถูกหรือผิดนะคำถามอยู่ที่ว่ามีจุดประสงค์อะไรในการทำ เราทำให้ พระคริสต์พอพระทัยหรือไม่ครับ ต้องการเป็นนาสีไหมนะต้องการดำเนินชีวิตเพื่อพระเจ้าไหมอันนี้คือคำถาม คนก็ถามว่าแหมคริสเตียนดื่มเหล้าองุ่นได้ไหมนะครับอันนี้ไม่โต้แย้งไม่ได้โต้แย้งเรื่องผิดหรือถูกนะแต่ต้องการทราบว่าถ้าใครต้องการให้เป็นที่พอพระทัยพระเจ้าหรือไม่ตรงนี้ต่างหากนะอยู่ที่วัตถุประสงค์หรือว่าเป้าหมาย ในพระคัมภีร์นะครับ เหล้าองุ่นเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของความยินดีฝ่ายโลกทำให้จิตใจชื่นบาน ประเด็นคือว่าพวกนาสีจะพบความยินดีของพวกเขาในพระเจ้าต่างหากนะครับ มีคริสเตียนจำนวนมากในปัจจุบันที่ไม่ได้พบความชื่นชมยินดีของพวกเขาในเรื่องขององค์พระผู้เป็นเจ้า ในพระวจนะของพระเจ้าในการสามัคคีธรรมกับพระองค์นะครับพวกเขายินดีกับสิ่งของที่เป็นวัตถุหรือของของโลกนี้ มาที่เรานะครับเราพบความยินดีที่ไหน เราต้องการกระตุ้นการกระตุ้นของโลกนี้ เพื่อจะยินดีในเรื่องพระเจ้าหรือไม่ครับกระแสของโลกก็ไปทางวัตถุนิยมเน้นการบริโภคนิยมนะครับ เราต้องการแบบนั้นเหรอนะครับนั่นเป็นคำถาม เราสามารถได้รับความชื่นชมยินดีอย่างแท้จริง จากการศึกษาพระคริสตธรรมคัมภีร์ซึ่งเป็นพระวจนะของพระเจ้าหรือไม่นะครับ ข้อห้ามข้อแรกของพวกนาสีก็คือ ห้าม ดื่มน้ำองุ่นหรือว่าสุรานะ ข้อสองพวกเขาห้ามโกนศีรษะนะครับ ประการที่สองนะห้ามโกนศีรษะข้อห้าตลอดเวลาที่เขาปฏิญาณปฏิญาณปลีกตัวออกมานั้นอย่าให้มีดโกนถูกศีรษะของเขาเขาต้องบริสุทธิ์จนกว่าจะสิ้นกำหนดเวลาที่เขาปลีกตัวออกมาถวายแด่พระเจ้าเขาจะต้องไว้ผมยาว อาจารย์เปาโลบอกไว้ในหนึ่งโครินธ์บทที่สิบเอ็ดข้อสิบสี่ว่าธรรมชาติไม่ได้สอนท่านหรือว่าถ้าผู้ชายไว้ผมยาวก็เป็นที่น่าอาย ดังนั้นครับพวกนาสีต้องเต็มใจที่จะอับอาย ในสายตาชาวบ้าน พวกนาสีต้องเต็มใจอับอายเพื่อองค์พระผู้เป็นเจ้าครับการไว้ผมยาวเนี่ยแสดงว่าเขาเต็มใจจะร่วมรับสภาพนั้นกับพระคริสต์เมื่อพระองค์ตรัสว่าข้าพระองค์เป็นดุจตัวหนอนไม่ใช่คนคนก็ด่าประชาก็ดูหมิ่นจากสดุดีบทที่ยี่สิบสองข้อหกนะครับ ข้อห้ามประการที่สองคือห้ามโกนศีรษะ ข้อห้ามประการที่สามนะครับห้ามแตะต้องศพข้อหกข้อเจ็ดตลอดเวลาที่เขาปลีกตัวออกมาเพื่อพระเจ้าเขาต้องไม่เข้าใกล้ศพอย่าทำตัวให้มีมลทินด้วยบิดามารดาหรือพี่น้องชายหญิงที่ตายเพราะที่เขาปลีกตัวออกมาเพื่อพระเจ้านั้นเป็นพันธนะของเขาครับ บทที่ห้าบอกว่าคนโรคเรื้อนต้องถูกให้ออกจากค่ายเช่นเดียวกับผู้ที่มีมลทินเพราะศพนะครับ โลกเนี่ยเป็นสถานที่แห่งความตายความตายเป็นตราของโลกที่ถูกแช่งสาปเพราะบาปเป็นการลงโทษซึ่งพระเจ้าประกาศเพราะความบาปความตายจึงเกิดขึ้นการจัดการกับความบาปก็ต้องจัดการ การจัดการกับความตายก็ต้องจัดการกับความบาปเพราะว่าค่าจ้างของความบาปคือความตายครับพวกนาสีต้องไม่แตะต้องศพต้องแยกตัวออกจากโลก วิถีชีวิตของโลกพระเจ้าต้องเป็นหนึ่งในชีวิตของเขานะครับ องค์พระเยซูบอกว่าผู้ใดที่รักบิดามารดายิ่งกว่าเราก็ไม่มีค่าควรกับเราและผู้ใดรักบุตรชายหญิงยิ่งกว่ารักเราผู้นั้นก็ไม่มีค่าควรกับเรา จากพระธรรมมัทธิวบทที่สิบข้อสามสิบเจ็ด อันนี้ไม่ได้สอนว่าให้เกลียดพ่อเกลียดแม่นะฮะไม่เอาใครเลยไม่ใช่อย่างนั้นนะครับแต่มีความหมายที่ลึกในด้านจิตวิญญาณแสวงหาสัจธรรมของชีวิตนะครับ แต่นี่เป็นคำปฏิญาณที่สมัครใจนะพระเจ้าไม่ได้สั่งให้ทำนะถ้าใครต้องการใกล้ชิดกับพระเจ้าเนี่ยก็ต้องทำสัตย์ปฏิญาณนี้และถวายตัวเพื่อพระองค์เขาก็ทำได้นะครับ คำถามสำหรับเราคือเรายินดีในพระเจ้าหรือไม่นะเต็มใจที่จะ อับอายนะ แต่งตัวก็ไม่เหมือนคนอื่นนะเขาตอนนี้แฟชั่น ไปอย่างนั้นนะฮะวิถีของโลกเป็นแบบนั้นเราอาจจะไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ คนเขาอาจจะมองว่าเราเฉยๆหรืออะไรก็แล้วแต่นี่ก็เป็นตัวอย่างที่แสดงให้เห็น ส่งมอบบทศึกษากันดารวิถีให้ฟรีกับเขียนจดหมายรับได้ที่พระคัมภีร์ทางอากาศตู้ปนยี่สิบสี่พระโขนงกรุงเทพหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์
สำนักพิมพ์หลายแห่ง พากันพิมพ์หนังสือ How to คู่มือสู่ความสำเร็จเยอะแยะมากมาย แต่อะไรกันล่ะที่เป็นความสำเร็จที่แท้จริง หากคุณยังไม่เข้าใจแผนการของพระเจ้าสำหรับโลกใบนี้
พบกับแผนการและความจริงที่ยิ่งใหญ่ของโลกและมวลมนุษยชาติ ผ่านบทเรียนพระคริสตธรรมคัมภีร์กับเรา เรียนง่าย ทางไปรษณีย์หรือแอปพลิเคชันก็ได้ โทรสอบถามรายละเอียดได้ที่ ศูนย์ แปด หก ห้า สอง สอง เก้า หก แปด แปด
มาเถิดพี่น้องมาเชื่อพระเจ้าบ่ต้องกลัวบ่ต้องเศร้าพระเจ้าจะดูแลยิ้มกันลดพี่น้องชีวิตสดใสหลายเพียงเปิดใจนิดเดียวพระเจ้าเติมหักให้ โอ้ยพี่น้องเอ้ยวันนี้ใจเฮาเป็นจังใดได้พบกับพระเจ้าเหมือนฟ้าเปิดลงหัวใจ ทุกที่เคยนักปัญหาก็เบาลงไปชีวิตเฮาดีขึ้นได้เมื่อเราเดินไปกับพระองค์ มาเถิดพี่น้องมาเชื่อพระเจ้าบ่ต้องกลัวบ่ต้องเศร้าพระเจ้าจะดูแลยิ้มกันลดพี่น้องชีวิตสดใสหลายเพียงเปิดใจนิดเดียวพระเจ้าตามหาใครมาเถิดพี่น้องเต้นโลดไปนำกันพระเจ้าชูใจทุกวันบ่มีวันปล่อยภัยอยากมีแรงฮักแท้ก็หันมาทางนี้พระเจ้ารออยู่ไกลๆรออยู่เด้อ มือใดที่เหงาก็มอบใจให้พระองค์โอ้พอพระองค์บอกเคยหลับไหลทรงคุ้มครองเฮาเสมอสิดีบ่ดีพระองค์ก็ฮักเฮาเสมออยากมีใจที่บ่เผลอให้หันมาเจอความหักแท้ มาเถิดพี่น้องมาเชื่อพระเจ้าบ่ต้องกลัวบ่ต้องเศร้าพระเจ้าจะดูแลยิ้มกันลดพี่น้องชีวิตสดใสไหลเพียงเปิดใจนิดเดียวพระเจ้าเติมหักให้มาเถิดพี่น้องเต้นโลดไปนำกันพระเจ้าชูใจทุกวันบ่มีวันปล่อยภัยอยากมีแรงหักแท้ก็หันมาทางนี้พระเจ้ารออยู่ไกลๆรออยู่เด้อ มาเถิดพี่น้องมาเชื่อพระเจ้าบ่ต้องกลัวบ่ต้องเศร้าพระเจ้าจะดูแลยิ้มกันลดพี่น้องชีวิตสดใสไหลเพียงเปิดใจนิดเดี ยว พระเจ้าเติมฮักให้ มาเถิดพี่น้องเต้นโลดไปนำกัน พระเจ้าชูใจทุกวันบ่มีวันปล่อยไป อยากมีแรงฮักแท้ก็หันมาทางนี้ พระเจ้ารออยู่ไกลๆ รออยู่เด้อมามามาพี่น้องมาเชื่อพระเจ้า มาเถิดพี่น้องเต้นโลดไปนำกัน บ่ต้องกลัวบ่ต้องเศร้าพระเจ้าจะดูแล